ตอนนี้นะครับเราได้เดินเข้ามาในป่านะครับบนเขากระเจียวกันแล้วนะครับอ่านะครับตอนนี้เราก็นะครับอยู่ในท่ามกลางนะครับป่านะครับเห็นข้างบนได้เลยนะครับว่าเป็นป่าจริงๆเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าจะเป็นเห็นเอ่อเป็นหน้าผานะครับสามารถเห็นทิวทัศน์ในเมืองได้นะครับแล้วก็บ้านของคุณจันทร์เขียวโพนะครับอันนี้เราก็อยากจะฝากของ เอฟ ซี นะครับได้ติดตามกันแล้วก็ขึ้นมานะครับ adventure กันนะครับบนเขากระเจียวแห่งนี้นะครับ โนนดินแดงนะครับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับอันนี้นะครับหมอมาร์ทหรือ เอ็ม ซี มาร์ทเนี่ยนะครับได้มาที่นี่เมื่อประมาณสิบห้าปีก่อนนะครับได้คุยกับคุณจันทร์เขียวโพแล้วนะครับพี่ชายผมเนาะก็ได้คุยกันว่าตอนนั้นยังแกยังเด็กๆอยู่เลยนะครับมาแล้วก็มาพาไปขึ้นเขา adventure กันกับพี่สาวทินอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็มาอย่าง พื้นที่ตรงนี้แล้วก็จะเห็นนะครับว่าเป็นหน้าผากว้างเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถจะมองเห็น area โดยกว้างเลยภาพทิวทัศน์สวยงามมากนะครับอันนี้ก็จะเห็นภาพในป่านะครับว่า สัญญาณนะสัญญาณเขาเรียกว่าสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับและสัญญาณได้อย่างที่คุณจันทร์เขียวโพบอกนะครับว่าบนเขาเนี้ยสามารถรับได้ทุกคลื่นสัญญาณเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่า ดีนะครับกับการที่นักผจญภัยจะมา adventure มาไลฟ์สดนะครับอยู่บนเขากระเจียวกันนะครับอ่าเดี๋ยวดูล่องล่องเขากันนะครับเป็นเห็นแต่ตรงนั้นเป็นทางที่อันตรายนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นทางยังไงนะครับเห็นนะครับเป็นทางล่องเขาเห็นชัดเจนเลยนะครับซูมลงไปนะครับเป็นทางล่องเขานะครับอ่านะครับเห็นไหมครับเป็นชะง่อนผานะครับ อ่านะครับโดย area โดยรอบนะครับอ่าฮะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อ นะครับอ่านี่ก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับสำหรับทีมสำรวจชุดแรกๆนะครับอ่านะครับอันนี้อ่าเห็นไหมครับเดี๋ยวมีกำลังคนกำลังตามมานะครับเห็นรีบๆเลยนะครับรีบๆเลยนะครับอันนี้อ่านะครับ ก็ไปดูกันนะครับอันนี้ก็ลอดต้นใต้ต้นไม้นะครับช่องทางต่างๆนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้นี่เกือบสามสิบ สามสิบเมตรได้นะครับแล้วมีทางสูงชันด้วยแต่ตอนนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่บนยอดเขาแล้วสามารถที่จะไลฟ์สดได้นะครับ ในช่องทางแอปสีฟ้านะครับ บอกเลยว่า เหนื่อยมากๆต้องเตรียมร่างกายให้แข็งแรงนะบอกเลยว่าต้องสุขภาพต้องแข็งแรงนะครับแล้วก็เตรียมสัมภาระน้ำและอาหารขึ้นมาเพราะว่าจะหิวและโหยมากนะครับแต่ข้างบนนะครับมีน้ำซับนะเห็นคุณจันก็พาไปดูเกี่ยวกับ แหล่งน้ำซับสามารถที่จะ ให้น้ำตกตะกอนแล้วแล้วก็มาดื่มกินได้นะครับอันนี้เป็นน้ำสะอาดนะถ้าน้ำที่อยู่ข้างล่างอย่านะครับเป็นอะไรเพราะเชื้อโรคอันนั้นต้องต้มก่อนทานนะครับหรือก่อนดื่มนะครับอ่า เห็นไหมครับช่องทางมันเอ่อเป็น ป่าเขาจริงๆแต่นี่คือเจ้าหน้าที่ได้เบิกทางแล้วก็ทำสำรวจทางไว้ให้แล้วนะครับเนี่ยครับเป็นเส้นทางที่แบบว่าเราต้องไปตามที่ทำเส้นทางไว้ให้นะครับแล้วก็ นะครับรอคอยทีมงานระหว่างที่รอคอยทีมงานตรงนี้นะครับก็ขอหยุด คุยกันก่อนนะครับ บอกว่าดีนะที่เตรียมพัดลมจิ๋วมานะเพราะร้อนมากเลยนะครับกับเสื้อตัวนี้ครับเสื้อตัวเก่งนะครับของ ธรรมสถานท่านย่ากัญญาทิพย์นะครับที่เราเริ่มเปิดเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับตอนนี้อาจารย์กล้วยนะครับก็ได้บรรยายธรรมแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาวันนี้วันที่สามเนาะสาม สี่ ห้านะครับก็อาจารย์กล้วยได้บรรยายธรรมนะครับอยู่ด้านล่างนะครับบริเวณบ้านของคุณจันเขียวโพนะครับอ่าก็อย่าลืมนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ของอาจารย์กล้วยหรือ เอฟ ซี ของคุณจันเขียวโพก็มาที่ไร่คุณจันเขียวโพได้นะครับ มาตามเพจของธรรมสถานท่านย่ากัญญาทิพย์นะครับเราแปะลิงก์ไลน์ไว้แล้วก็แปะแผนที่ไว้นะครับสามารถที่จะเดินทางได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็หลังนี้ก็เป็นช่วงหลังของเทศกาลปีใหม่กันแล้วรถก็ไม่น่าจะติดกันแล้วนะครับก็แวะกันมาได้หรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงจังหวัดใกล้เรือนเคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์โคราชศรีสะเกษนะครับหรือว่าจะเป็นปราจีนบุรีสระแก้วก็แวะมาได้นะครับที่บ้านคุณจันเขียวโพเพื่อมาฟังการบรรยายธรรมของอาจารย์กล้วยนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเราลากันไปก่อนเรารอทีมงานนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรนะครับก็อย่างชัดเจนเลยทีเดียวมองไปทางไหนก็มีแต่ป่าไม้นะครับมีแต่ต้นไม้นะครับเอ่อวิเวกวิงเวงวิเวงโหวงนะครับแต่ว่าผมต้องรอทีมงานนะเพราะไปคนเดียวไม่ได้แล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นทางที่ซับซ้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปนะครับ